ต้องเปิดแอร์ตลอดฉันเปิดทั้งวันไปเลยค่ะฉันเปิดทั้งวันไปเลยค่ะ เปิดเพื่อดูแลเฟอร์นิเจอร์ของฉันทั้งหมด
เปิดแอร์ให้ฉ่ำเลยลูก
เราก็พอมี connection เรารู้จากวันที่เราแต่งงาน พี่ดูใช่ไหมว่า ทุกอย่างฟรีหมดเลยเกือบ 70%คือแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยพี่ดู เปิดบ้านบ้านอลังการมันเป็นคอนเทนต์ของรายการ ไม่มีใครหรอกครับพี่ดูเปิดแอร์นั่นนู่นนี่มันเป็นเมียผมทุกวันนี้เรายังแบบก่อนหน้าแต่งงานกันเนี่ยยังไล่ปิดแอร์ปิดไฟกันทุกห้อง แต่เราไม่มีโอกาสจะพูดมันเลยดูน่าหมั่นไส้
คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าดีเจแมนจะกล้ามาพูด แต่วันนี้ดีเจแมนออกมาเฉลยว่าทั้งหมดมันคือคอนเทนต์ชีวิตดารามันชัดเจนขึ้นทุกวันเนาะว่าชีวิตจริงที่เห็นกับชีวิตจริงจริงที่เป็น มันอาจจะคนละเรื่องกัน
ทำเอาอึ้งหนักมากเลยทีเดียวค่ะดีเจแมนนะคะเปิดหมดเปลือกชีวิตจริงไม่ได้รวยหรูหรา งานแต่งฟรี 70%แหวนเจ้าสาวก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เรื่องเปิดแอร์ให้กระเป๋าก็คือการจัดฉากค่ะ งานนี้ทางด้านวงในอย่างพี่บอยเอ็นเตอร์เทนนะคะถึงขั้นตกใจ คิดไม่ถึงว่าดีเจแมนนะคะจะออกมาแฉตัวเองว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้รวยค่ะ และเรื่องนี้นะคะสะท้อนความจริงของวงการบันเทิง ว่าหลายครั้งสิ่งที่เห็นเป็นเพียงภาพลักษณ์ หรือคอนเทนต์ที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้สะท้อนชีวิตจริงทั้งหมดค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ฝ่าฟันวิกฤตชีวิตมาอย่างหนักหนานะคะสำหรับดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยสุธีวันค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะต้องโทษถูกจองจำอยู่ในทัณฑสถาน ก่อนที่ศาลนะคะจะตัดสินยกฟ้องได้รับการปล่อยคืนสู่อิสรภาพค่ะ โดยเมื่อย้อนกลับไปนะคะหลายคนคงทราบกันดีว่าใบเตยสุธีวันนะคะโดนดราม่าต่อเนื่องค่ะจนในช่วงหนึ่งนะคะเธอเลือกที่จะใช้ชีวิตเงียบๆ fade ตัวออกจากการทำอะไรก็เป็นข่าว ไปใช้ชีวิตเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนมพร้อมอวดชีวิต luxury นะคะแม้จะเจอดราม่าค่ะ ขายสินค้าแบรนด์เนมไม่ตรงปกบ้างนะคะ เรียกยี่ห้อแบรนด์เนมไม่ถูกต้องนะคะ จนถูกแซวว่าถ้าไม่เละเรื่องกระเป๋าหรูอย่าเรียกหนูว่าใบเตย แต่ก็ไม่แคร์นะคะ เดินหน้าโพสต์ใช้ชีวิตหรูนะคะอวดของช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมลงโซเชียลขณะที่ใบเตยนะคะ ถึงกับยอมรับว่าตัวเองเป็นคนคลั่งแบรนด์เนมค่ะ และเป็นลูกค้าระดับ VVIP ของแบรนด์เนมทุกแบรนด์หรู เคยซื้อแบรนด์เนมนะคะหมดไป 1 ล้านภายใน 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะแต่ไม่นานนะคะก็เริ่มเข้าสู่โหมดให้ชาวเน็ตได้จับผิดชีวิตดีๆของใบเตยนะคะที่เริ่มจากแฟนหนุ่มณขณะนั้นก็คือดีเจแมนนะคะได้อวดสินสอดในการสู่ขอใบเตยแต่งงาน 45 ล้าน มีบ้านเรือนหอหรูราคาหลังละ 52 ล้าน มีของแบรนด์เนมเต็มบ้านค่ะ และทั่วทุกมุมบ้านนะคะจะต้องมีของ rare item วางอยู่ค่ะความอยู่ๆก็รวยขึ้นมาเฉยนี่เองนะคะก็ทำให้ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนค่ะถูกจับผิด และเมื่อชื่อของดีเจแมนนะคะไปพัวพันกับคดี Forex-3D มหากาพย์การจับผิดใบเตยครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ คลิปที่ใบเตยนะคะเคยพูดเคยอวดชีวิตติดหรูอะไรไว้ ถูกขุดออกมาแชร์ทั่วโซเชียลในขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์ที่บ้าน ความเป็น VVIP ของแบรนด์เนมทุกแบรนด์หรู และอีกมากมายค่ะ ก่อนที่ต่อมาไม่นานนะคะดีเจแมนพัฒนพลค่ะสามีของใบเตยก็ได้ออกมาเล่าความจริงเรื่องราวชีวิตแบบหมดเปลือกในรายการเจาะใจนะคะ เพื่อเคลียร์ชัดทุกประเด็นร้อนที่ถูกเมาส์โดยเฉพาะเรื่องชีวิตคู่สุดหรูกับภรรยาใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม ที่ใครก็มองว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินจริง บางรายนะคะวิจารณ์แรงว่าอวดรวยค่ะ โดยดีเจแมนนะคะเล่าตรงๆว่าความจริงแล้วทั้งคู่นี่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กทำงานหนักมาตลอดนะคะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมาตั้งแต่ต้น ส่วนงานแต่งที่ถูกพูดว่าอลังการงานสร้างเนี่ยแต่ดีเจแมนนะคะก็ได้เฉลยว่ากว่า 70% เป็นงานฟรี โรงแรมนะคะลดราคาพิเศษเพราะสนิทกันค่ะ แหวนเพชรเจ้าสาวก็เป็นของแบรนด์ดังนะคะที่ส่งมาให้ใส่โปรโมทไม่ได้ซื้อเองค่ะ ส่วนประเด็นที่เรียกเสียงฮือฮาและกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้นะคะคือประเด็นการใช้ชีวิตสุดหรูหราของภรรยา อย่างเปิดแอร์ให้กระเป๋าแบรนด์เนมนั้นนะคะดีเจแมนค่ะก็เคลียร์ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริงนะคะ แต่เป็นการจัดฉากตามโจทย์ของทีมงานที่ต้องการให้ภาพออกมาดูเวอร์และก็หรูหราซึ่งตัวเองกับใบเตยนะคะก็เลยเล่นใหญ่ค่ะจนคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลในที่สุดค่ะ และจากประเด็นนี้เองนะคะพี่บอยเอ็นเตอร์เทนค่ะก็มีการหยิบกรณีของใบเตยแล้วก็สามีนะคะดีเจแมนที่เพิ่งไปออกรายการเจาะใจ ซึ่งก็มาพูดอีกครั้งนะคะว่าดีเจแมนเนี่ยได้เล่าหลายเรื่องในชีวิตหลังผ่านเรือนจำแล้วก็คดีความ โดยหนึ่งในประเด็นนะคะที่พูดถึงมากที่สุดคือการเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ โดยพี่บอยนะคะได้เล่าค่ะว่าดีเจแมนยอมรับว่าสิ่งที่เล่าในตอนนั้นเป็นเพียงคอนเทนต์ที่ถูกทีมงานบีบให้พูดให้โอเวอร์เพื่อสร้างสีสันไม่ใช่ชีวิตจริง เพราะในความเป็นจริงเนี่ยใบเตยเป็นคนที่ประหยัดไฟและไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราเวอร์ตามที่สังคมเข้าใจค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องงานแต่งที่เคยพูดถึงว่าใช้เงินกว่า 45 ล้านบาท มีแหวนเพชรและสินสอดหรูหรานะคะ ก็ถูกเฉลยว่าส่วนใหญ่เป็นการจัดฉากจากร้านค้าและผู้สนับสนุน เช่น ร้านเพชรเนี่ยนำแหวนมาให้ยืมเพื่อโปรโมท การไปเที่ยวหรูหราในต่างประเทศหลายครั้งก็เป็นงานรีวิวนะคะที่มีการออกค่าใช้จ่ายบางส่วน ไม่ใช่ใช้จ่ายส่วนตัวล้วนๆค่ะ พี่บอยนะคะเผยว่าคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าดีเจแมนนะคะจะกล้าออกมาพูดคำว่ากล้านี่คือกล้าหาญนะ ไม่ได้หมายความว่าปากดีกล้าที่จะออกมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ และพี่บอยนะคะก็มองว่าเรื่องนี้สะท้อนความจริงของวงการบันเทิงว่าหลายครั้งสิ่งที่เห็นเป็นเพียงภาพลักษณ์หรือคอนเทนต์ที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้สะท้อนชีวิตจริงทั้งหมดนะคะ และหากศิลปินนะคะสร้างภาพเกินจริงเกินไปสุดท้ายอาจย้อนกลับมาเป็นผลลบ เช่นกรณีใบเตยดีเจแมนที่ภาพลักษณ์ถูกโจมตีอย่างหนักค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะพี่บอยค่ะชื่นชมที่ดีเจแมนนะคะกล้าออกมาพูดความจริง เพราะทำให้คนทั่วไปได้เข้าใจว่าสิ่งที่เคยเห็นอาจไม่ใช่ชีวิตจริง และยังทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหลังผ่านเรือนจำทั้งคู่มีสติมากขึ้นนะคะ และก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะ ทั้งนี้นะคะพี่บอยค่ะก็มีการทิ้งท้ายว่ากรณีนี้นะคะเป็นบทเรียนสำคัญทั้งคนในวงการบันเทิงและก็ผู้ชมนะคะว่าเราเนี่ยต้องรู้เท่าทันคอนเทนต์นะคะ เพราะสิ่งที่เห็นบนหน้าจอนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นความจริงเสมอไปค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ลองเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย